รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Smart Kids เด็กไฮเทค
สมาร์ทคิดเด็กไฮเทค
ผมพี่หลามจิโกไอที
ผมแพทลูกพี่หลามครับ ผมพี่ลูกพี่หลามเหมือนกันครับ
มาเจอกันกับพวกเราทั้งสามคนนะครับ ทุกสัปดาห์นะครับ กับรายการที่นำเสนอเอาแต่เรื่องราวสาระน่ารู้มาให้คุณได้เรียนรู้กันทุกสัปดาห์เลยนะครับ
ครับ
ในแต่ละสัปดาห์เราจะเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าแหล่งความรู้ต่างๆในโลกเรานี้มีมากมายยิ่งนัก นี่ขนาดเราขมวดไว้เพียงแค่สามหัวข้อเท่านั้นนะ นั่นก็คือช่วงแรกของรายการแล้วครับ
สนุกคิด
วิทยาศาสตร์นี่วันนี้สนุกคิดวิทยาศาสตร์นำเสนอเรื่องอะไรครับ
วิทยาศาสตร์ เรื่องเรารู้จักจักรวาล เป็นหมื่นล้านปีได้ยังไง
โอ้โห สุดยอดมากๆเลย ช่วงที่สองของรายการก็น่าสนใจเป็นช่วงเทคโนโลยี ชื่อช่วงว่า
ทันโลกทันเทคครับ
ครับผม ทันโลกทันเทคนี่เราอยู่ในซีรีส์อะไรอยู่นะ หลายตอนที่ผ่านมาเนี่ย
เอ ไอ
ซีรีส์ เอ ไอ
ใช่
ตอนที่เท่าไหร่แล้ววันนี้
วันนี้ตอนจบเจ็ด
ตอนที่เจ็ดเป็นเรื่องอะไรครับ
เอ ไอ ปัจจุบัน
โอ้โห เอ ไอ ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้เลย
ใช่ตอนนี้
นี่หลายๆคนรออยู่
มือถือ
เมื่อไหร่อ่ะ เมื่อไหร่พีทกับคุณพ่อเนี่ย เมื่อไหร่จะพูดเรื่อง Chat จี พี ที นู่นนี่นั่นอะไร Open เอ ไอ เนี่ยวันนี้ได้พูดแล้ว
มาแล้ว วันนี้แล้ว
นะฮะวันนี้ได้พูดแล้วนะ เจอกันแน่นอนนะครับ ช่วงที่สามของรายการก็น่าสนใจระวังภัยไซเบอร์นะครับ วันนี้จะพาไปดูเคสหนึ่งครับ เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของบริษัทการเงินระดับโลกเลยนะครับ อยู่ที่ฮ่องกง โดนคล้ายๆกับแก๊ง call center แต่เป็นเทคนิคที่ล้ำลึกมากๆ ไปพบกับช่วงแรกของรายการกันเลย ไปครับ
ไป
สนุกคิดวิทยาศาสตร์
เข้าสู่ช่วงแรกของรายการครับสนุกคิดวิทยาศาสตร์ วันนี้เรามาคุยเรื่องเรารู้ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับจักรวาลหรืออวกาศเป็นหมื่นล้านปีได้ไง
อืม เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับ
ใช่
เราต้องเล่าย้อนกลับไปเลยนะ แต่ว่าเรามีเวลาไม่เยอะใช่ไหม เราก็จะย้อนอดีตแบบเร็วๆหน่อยนะ เอาแบบไม่ละเอียดมากแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที
แบบ
สมัยก่อนเลยยุคดึกดำบรรพ์เลยเนี่ยนะฮะมนุษย์เราเนี่ยยังมีความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ไม่เยอะเราเงยหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยเราเห็นดาวคนสมัยนั้นเขาบอกว่าข้างบนนั้นน่ะคือสวรรค์เพราะเรายังไม่เคยรู้เลยว่าไอ้ดาวที่มันสว่างระยิบระยับบนท้องฟ้ามันคืออะไรคนที่มีความรู้มากๆในสมัยก่อนนั้นก็คือคนที่อยู่ในแวดวงศาสนาพวกนักบวชพวกผู้สอนปฏิบัติธรรมทั้งหลายแหละสอนธรรมะทั้งหลายแหละเขาก็จะมีความรู้มากเขาก็จะบอกว่า โลกเราคือสิ่งพิเศษ เราคือสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นเราเป็นศูนย์กลางของจักรวาลแล้วเราก็มีดาวที่อื่นเหล่านั้นเนี่ยเป็นดาวประดับฟ้าตอนค่ำคืน
โคจรรอบเรา
ดวงอาทิตย์ก็หมุนรอบเราดวงจันทร์ก็หมุนรอบเราดาวทุกดวงก็หมุนรอบเราเราคือสิ่งที่พิเศษมากๆนักวิทยาศาสตร์สมัยนั้นยังคล้อยตามเลยนะเพราะว่านักวิทยาศาสตร์สมัยนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือหรือวิธีการ หรือวิธีการเรียนรู้ที่มากพอ ยกตัวอย่างอย่างอริสโตเติล อริสโตเติลนี่ถือว่าเป็นบรมครูของนักวิทยาศาสตร์ทั้งปวงเขาอยู่ในยุคกรีกโบราณเลยถือเป็นนักปรัชญาด้วยแล้วก็ถ้าจะยกย่องเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็เป็นได้อริสโตเติลยังเชื่อเลยว่าเงยหน้าไปบนท้องฟ้าโลกเรานี่แหละทุกอย่างหมุนรอบโลกเราเราเป็นศูนย์กลางของจักรวาล
และข้างบนคือสวรรค์
อ่านะฮะอันนี้คือสิ่งนี้เลยแต่หลังจากยุคของอริสโตเติลมานะครับเราก็เริ่มมีการพัฒนา
สวรรค์
เริ่มมีสาขาวิชาความรู้ด้านคณิตศาสตร์เริ่มมีสาขาความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เริ่มมีคำว่านักวิทยาศาสตร์ทำการค้นคว้าและทดลองมากยิ่งขึ้น คนเหล่านี้ครับมีทั้งคุณโยฮันเคปเลอร์
อือ
มีคนคนชื่อนิโคลัสโคเปอร์นิคัสสองคนนี้แหละเป็นคนที่ค้นพบทฤษฎีหนึ่งแล้วก็ลุกขึ้นมาบอกว่าจริงๆแล้วโลกเราไม่ได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาลดวงอาทิตย์ไม่ได้หมุนรอบโลกเราเริ่มจากคุณนิโคลัสโคเปอร์นิคัสก่อนเขาเป็นนักคณิตศาสตร์ เขาก็บอกว่าถ้าทุกอย่างมันหมุนรอบเราจริงเนี่ยเขาเอาวงโคจรของทุกดวงดาวทุกดวงเนี่ย มาทำมาคำนวณเป็นสมการเนี่ยมันจะต้องมีค่าที่สม่ำเสมอไม่เป็นวงกลมก็เป็นวงรีคืออย่างน้อยๆก็เป็นวงมันต้องคำนวณและระบุตัวเลขได้ผลปรากฏว่าสิ่งที่นิโคลัสโคเปอร์นิคัสเจอก็คือเอ๊ะค่าตัวเลขมันมันสวนทางกับความเป็นจริงอยู่คือคำนวณแล้วว่าดาวดวงนี้ควรจะอยู่ตำแหน่งนี้เอ๊ะไม่เนี่ยไม่อยู่ หรือว่าสมการผิดหรือแบบคำนวณผิดหรือชุดความรู้ผิด ก็ยังเป็นเงื่อนงำอยู่ ส่วนคุณโยฮันเคปเลอร์ก็มาบอกว่าโอ้ ถ้าเราอ่ะไม่ได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาลแล้วสิ่งใดล่ะเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเขาก็มองหาว่าอะไรจะเป็นศูนย์กลางของจักรวาลได้นั่นก็คือดวงอาทิตย์คุณโยฮันเคปเลอร์บอกว่าเอ๊ะถ้าเราเอาสมการทั้งหมดเนี่ยย้ายมาเป็น center จุดศูนย์กลางอยู่ที่ดวงอาทิตย์ เหมือนเส้นวงโคจรทั้งหมดเนี่ยมันจะลงตัวนะ
อืม
นิโคลัสโคเปอร์นิคัสก็เลยทำการคำนวณใหม่คำนวณอีกครั้งหนึ่งเสร็จปุ๊บบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเปลี่ยนสูตรคำนวณเป็นดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางเนี่ยทุกอย่างมันจะถูกต้องหมดเลยสองคนนี้อายุเยอะแล้วตอนคิดค้นทฤษฎีนี้ขึ้นมาแล้วการสื่อสารสมัยนั้นก็ยังไม่ทั่วถึง เรื่องนี้ก็ยังไปไม่ถึงศาสนา หน่วยงานศาสนายังไม่ทราบเรื่องสองคนนี้ถึงแก่กรรมเสียชีวิตไปก่อนนะฮะอายุเยอะ นะครับก็ค้างค้างคาคากันเป็นความเชื่อที่ผิดแล้วก็ค้างคาอยู่ตรงนั้นจนมาถึงยุคของกาลิเลโอกาลิเลอี
รู้จักเพราะครูสอน
นักวิทยาศาสตร์ที่ทุกคนทั่วโลกให้ความนับถือนะฮะ
ใช่
กาลิเลโอก็หยิบเอาทฤษฎีของโยฮันเคปเลอร์และนิโคลัสโคเปอร์นิคัสมานะครับบอกว่าถ้าเราอยากจะรู้ว่าสิ่งที่สองคนนี้พูดเอาไว้เนี่ยมันเป็นจริงแค่ไหน เราต้องพิสูจน์ กาลิเลโอเลยสร้างกล้องดูดาวขึ้นมาด้วยตัวเอง
อืม
แล้วก็ส่องไปส่องไปปุ๊บเนี่ยนะฮะเขาค้นพบว่าเอ๊ะดาวศุกร์เนี่ย ดาวศุกร์นี่คือดาวประกายพฤกษ์กับดาวประจำเมืองกาลิเลโอบอกว่าดาวประกายพฤกษ์ที่ทุกคนรู้จักกับดาวประจำเมืองที่ทุกคนรู้จักเนี่ย มันคือดาวดวงเดียวกันนะมันไม่ใช่คนละดาวนะ
ครู ครู
เพราะเขาส่องแล้วมันคือ
ครูตอนเรียนวิทย์
ดาวดวงเดียวกันเลย ความผิดปกติของดาวศุกร์คือถ้าดาวศุกร์หมุนรอบโลก ดาวศุกร์จะต้องมีรัศมี curve วงโคจรที่สามารถอยู่ในวงกลม ในสภาวะหนึ่ง แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ดาวศุกร์อยู่ใกล้โลกแล้วผ่านไป สามสี่ เดือนดาวศุกร์ก็อยู่ไกลออกไปจากโลกทำไมเส้นวงโคจรมันไม่กลมก็เลยเกิดเป็นปัญหาว่า แสดงว่าทฤษฎีที่นิโคลัสโคเปอร์นิคัสบอกว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางเป็นเรื่องที่ถูกต้องพอกาลิเลโอสอนคนเรื่องนี้ปั๊บ ถูกศาสน จักร เข้ามาคุมตัวเลย บอกคุณกำลังฝ่าฝืน
กักขัง
คำสอนของพระเจ้า
อืม
ห้ามกาลิเลโอออกนอกบ้าน ห้ามสอนหนังสือห้ามเขียนหนังสือห้ามแต่งเรื่องใดเป็นเด็ดขาด
อืม
เขาต้องอยู่กับบ้านจนกระทั่งเสียชีวิตแล้วเชื่อไหมครับเรื่องนี้ก็ถูกกำหนดไว้แบบนี้จนผ่านมาสองร้อยปีพระสันตะปาปาจอห์นปอลเนี่ยเป็นคนออกมาแถลงการแทนศาสนจักรขอโทษว่าสิ่งที่เราทำกับกาลิเลโอไปเมื่อสองร้อยปีที่แล้ว เป็นสิ่งที่ผิดเพิ่งยอมรับกัน แต่สิ่งที่กาลิเลโอทำไว้คือทำให้เรารู้เลยว่าดวงอาทิตย์ มีดาวบริวารเป็นโลกเป็นดาวพุธดาวศุกร์ดาวพฤหัสดาวเสาร์แล้วทุกอย่างก็หมุนโคจรรอบดวงอาทิตย์และ
เนปทูน
กล้องดูดาวที่กาลิเลโอส่องไปบอกว่าดวงอาทิตย์ก็ไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาล มันมีระบบสุริยะแบบเราเนี่ยอีกเป็นร้อยร้อยพันพันเลยอยู่บนฟ้านั้น ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ย เราก็เกิดการส่องดาวเนี่ยแหละจนกระทั่งเกิดเป็นกล้องโทรทัศน์อวกาศขึ้นมา ใช่ไหมสองดวงที่เรารู้จักกันดีกล้องโทรทัศน์อวกาศมีชื่ออะไรบ้าง
เจมส์เว็บ
เจมส์เว็บอันนี้ตัวล่าสุดนะตัวก่อนหน้าเจมส์เว็บคืออะไรครับ
ฮับเบิล
ฮับเบิลกล้องสองตัวนี้แหละที่ส่องออกไปแล้วทำให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยคำนวณรู้ว่าแสงมีระยะการเดินทางแปลว่าอะไรภาพที่เราเห็นแสงเหล่านั้นเนี่ยคือภาพในอดีตแล้วเราสามารถคำนวณระยะเวลาที่แสงนั้นเดินทางมาถึงได้ด้วยปรากฏการณ์ redshift ก็คือการเปลี่ยนไปการยืดความยาวของคลื่นเอาสูตรของการเปลี่ยนแปลงความถี่มาคำนวณเป็นระยะเวลาได้
โอ้โห
โอ้
เราจึงค้นพบจุดกำเนิดของกาแล็กซี่เรานะครับที่เรียกว่า Big Bang ค้นออกไปก่อนหน้านี้ หนึ่ หมื่นสามพันแปดร้อย ล้านปีได้ แล้วคราวนี้เราส่องดาวดวงไหนเราก็รู้เลยว่าดาวดวงนั้นห่างจากเราเท่าไหร่ ระยะทางคิดเป็นปีแสง ก็สามารถนับเป็นช่วงเวลาของปีแสงได้ด้วย น่าทึ่งไหม
ถึง
โดยที่เราไม่เคยไปดาวดวงนั้นเลย เรายังไม่เคยออกนอกสุริยะเราเลยอะแต่เรารู้ได้ไงอะว่าแบบเอ้ยหมื่นสามพันแปดร้อยล้านปีมีไอ้นู่นไอ้นี่เกิดขึ้น
ใช่ เพราะว่าทิกนี้แหละ
นะเพราะแสงที่มันส่องมาหาเรา แสงมันเดินทางมาหาเรา เรื่องของวิทยาศาสตร์นี่นะโหพอเราเรียนรู้เข้าไปแล้วเราจะยิ่งทึ่งเข้าไปนะฮะ มันจะมีความรู้เยอะมากนะครับ แล้วเราก็ไม่น่าเชื่อว่าเราสามารถรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ เรารู้ในอดีตได้ด้วย
อืม
แต่อนาคตเนี่ยเรายังไม่รู้
อืม
นะฮะ พรุ่งนี้จะเป็นยังไงเนี่ยเรายังไม่รู้ เพราะมันไม่มีแสงจากอนาคตส่องมาหาเรา
ถ้าเราไปดาวดวงอื่นไกลๆอ่ะ
นี่
แล้วส่องมาหาโลก
ครับ
เราอาจจะเห็นโลกตอนเข้าสู้ เอ่อ World War
สงครามอยุธยา
ทู
โอ้สู้กับเอเลี่ยนเอาอีกละพิษมาเอเลี่ยนอีกแล้วใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราตอนตอนถัดๆไปอีกสักสามสี่ตอนเราพูดเรื่องเอเลี่ยนกันไหมดีไหมสนุกไหมโอเคมานะน้องๆหลายคนน่าจะรออยู่
แต่
แต่ตอนนี้ต้องไปช่วงที่สองก่อน เพราะช่วง เอ ไอ ของพีทเขารออยู่นะครับ ตอนที่เจ็บแล้วตอน
เอไอ
สุดท้าย
จบแล้ว
ปัจจุบันแล้ว
สุดท้าย
อ่าสุดท้ายแล้วนะโอเคไป
ปัจจุบันละ
ปัจจุบันละ
ไปช่วงที่สองกัน ทันโลกทันเทค
ไป ทันที ไป
ทันโลกทันเทค
เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการครับทันโลกทันเทคครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เอ ไอ ยุคปัจจุบันครับ
นี่นะครับเดินทางมาถึงตอนที่เจ็ดแล้วครับ ตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายแล้วของซีรีส์ เอ ไอ ในทันโลกทันเทคนะครับ หลังจากที่ตอนที่แล้วเราคุยว่า เอ ไอ เริ่มมีความเก่งขึ้น แล้วมนุษย์เริ่มสอนในเชิง Machine Learning
อือ
นะฮะกับข้อมูลขนาดใหญ่ที่ทำให้เขาสามารถทำ Deep Learning ได้ ลงไปก็ทำให้ เอ ไอ สามารถคิดและประมวลผลได้ด้วยตัวเอง มีคลังข้อมูลอยู่ในตัวเอง ระบบคอมพิวเตอร์ก็มีความรวดเร็วขึ้นจนสามารถประมวลผลผ่านคลาวด์ได้ เอ ไอ ทุกวันนี้ส่วนใหญ่ทำงานอยู่บนคลาวด์นะครับ
ครับ
เราได้เราได้มีกระแสปี สอง ปีที่ผ่านมานี้นะครับ เราได้มีการพูดถึง เอ ไอ ตัวหนึ่งที่ชัดเจนมากๆ นั่นก็คือ
G เอ่อ
Chat
ChatGPT
อ่า Chat จี พี ที นะครับ Chat จี พี ที เป็น เอ ไอ ประเภท Chatbot Chatbot คือ robot ที่เราสามารถถามอะไรก็ได้ เขาจะตอบได้ Chatbot ไม่ใช่ เอ ไอ Chatbot บางตัวเป็นแค่ซอฟต์แวร์ที่ถูกสอนว่าคำตอบมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เอาไป match กับคำถามแบบนี้ได้ ถ้าถามถูกเรื่องก็จะตอบได้ แต่ Chat จี พี ที เป็นแชทบอทที่เป็น เอ ไอ คือมีคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่อยู่ข้างหลัง พร้อมที่จะประมวลผลหาคำตอบให้ แล้วถามอะไรเขาก็ได้ ChatGPT เป็นผลงานของบริษัท OpenAI บริษัท OpenAI เนี่ยตอนก่อตั้งเนี่ย มีหนึ่งในผู้ก่อตั้งชื่อว่าอีลอน มัสก์ด้วยนะ แต่ยังไม่ทันดังเลย ก่อตั้งมาได้ สอง ปี รู้สึกจะใช้เงินทุนเยอะมาก อีลอน มัสก์ก็เลยถอนตัวไปก่อน พอถอนตัวออกไปปุ๊บ ผ่านมาอีก สอง ปี OpenAI ดังเลยออก ChatGPT ออกมา ดังคนแห่ไปใช้กันทั้งโลก ChatGPT เป็นบริษัทที่เติบโตมากที่สุดในช่วงปีนั้น ChatGPT ทำอะไรได้บ้างน้องพีท
ตอบคำถาม
ตอบคำถามอะไรได้บ้างครับ
ตอบคำถามได้ทุกคำถามแล้วก็เขียนสคริปต์ให้เราได้ทำให้เราได้ทำอะไรให้เราได้
ครับ โอ้โห
ว้าว
ถ้าเกิดเราอยากให้มันเขียนให้เราก็ถามมันไป
อ่า โอ้โห
ว่าเขียนให้ได้ไหมแล้วมันก็จะเขียนมาให้เรา
โอ้โห สุดยอดนะ คือมันเป็นประเภทแชทบอท มันก็คือมันจะถามและตอบและเราก็ถามมันด้วยด้วยการพิมพ์ตัวหนังสือเข้าไป ใช่ไหมฮะ
ใช่
เราตั้งคำถามเข้าไปเลย คือถามว่าเวลาเราตั้งคำถาม มันก็วิ่งไป search หาข้อมูลให้เรา แต่มันไม่ใช่ เอ ไอ อย่าง Siri หรือ Google Assistant ที่ไปหาผลการ search แล้วมาตอบเรา แต่มันเอาผลการ search ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้น เอามาสรุปใจความแล้วเรียบเรียงเป็นเนื้อหาดีๆ ให้เรา ซึ่งมันเหนือชั้นกว่า Search Engine ทั่วไป คนก็เลยตอนเจอ ChatGPT ทีแรกก็รู้สึกทึ่งมากๆ ว่ามันมีความสามารถขนาดนี้เลยเหรอ มันสุดยอดมากนะครับ แต่ ChatGPT เนี่ยมีข้อจำกัดในยุคแรกๆ คือความรู้มันจะไม่ใหม่ถึงปัจจุบัน
ใช่พี่ถามคำถามหนึ่ง
อ่า
อะไรสักอย่างหนึ่งมันก็ตอบไม่ได้
ใช่ ตัวแรกเลยเนี่ยมีความรู้ถึงแค่พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ล่าสุดปรับปรุงตัวแล้วนะครับ ล่าสุดล่าสุดบริษัท OpenAI เจ้าของ ChatGPT เนี่ยประสบความสำเร็จมหาศาล เพราะว่าได้บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft นะครับมาลงทุนให้ ลงทุนเข้าไปในบริษัท OpenAI หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์
โอ้โห
หืมหนึ่งหมื่นล้านเลยเหรอ
หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ครับ ในบริษัท OpenAI เนี่ยไม่ได้มีแค่ ChatGPT ตัวเดียวนะ มี เอ ไอ ตัวอื่นๆด้วย เช่น เอ ไอ ที่ทำหน้าที่ generative ก็คือตัว DALL-E DALL-E เนี่ยเป็น เอ ไอ ประเภท image generator เราสามารถพิมพ์ข้อมูลนะครับที่เรียกว่า prompt คำว่า prompt คือใส่ความต้องการเข้าไป มันก็เป็นภาพที่เราสามารถสร้างขึ้นมาได้ โดยที่ไม่ต้องไปวาดเอง ไม่ต้องไปหา stock shot ภาพ เราก็สามารถให้ DALL-E สร้างขึ้นมาได้ พอ Microsoft จ่ายเงินให้ OpenAI แล้ว Microsoft ก็ได้สิทธิ์เอา ChatGPT และ DALL-E มาใช้ในส่วนต่างๆ DALL-E ก็มาอยู่ใน Bing Image Creator เบราว์เซอร์ Bing นี้สามารถสั่งวาดรูปได้เลยนะ
คือให้มันวาดอะไรให้เราก็ได้
เราเขียนคำสั่งลงไปเลยอยากได้ภาพอะไรแล้วเดี๋ยวมันวาดให้เลย แล้วมันจะมีภาพมาให้เราเลือกประมาณ ห้าหก แบบ Microsoft เรียกสิ่งนี้ว่า Microsoft Copilot Copilot เนี่ยก็ถูกใส่เข้าไปในระบบปฏิบัติการ Windows นะฮะหรือว่าบนคอมพิวเตอร์ บนคอมพิวเตอร์ก็เริ่มมี เอ ไอ แล้วเห็นไหมนี่มาถึงปัจจุบันเนี่ยบนคอมพิวเตอร์เริ่มมี เอ ไอ แล้ว มีหลายตัวนะ เอ ไอ ในโลกนี้เนี่ยทางฝั่ง Google ก็มีครับ Google Bard
Google Bard
Google Bard ก็เป็นส่วนหนึ่งของ DeepMind อ่าเพียงแต่ว่ามันเป็นตัวที่ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ ออกมาก็เลยแพ้ ChatGPT แล้วตอนหลัง Google ก็ไปเอาตัวที่เก่งกว่าอีกตัวหนึ่งชื่อ Gemini ออกมา แล้วก็มาแทนที่ Google Bard ละ สงสัยไหมว่า เอ๊ะ เอ ไอ ทำได้ขนาดนี้เนี่ย เอ ไอ จะมาแทนที่คนหรือเปล่า
ไม่
เพราะอะไรครับ
เพราะว่า
ไม่มีความรู้สึก
มันจะมาแทนที่คนไม่ได้ เพราะว่า
เพราะอะไรครับ
บางทีอะมันก็ต้องมีสำนักงานจริงๆ
อืม
ให้เราดูอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
และเห็นเนี่ย เอ ไอ มันไม่มีทางที่จะเดินได้
น่า
แบบตอนนี้นะในปัจจุบัน
ฮะ
แต่ในอนาคตอ่ะมันอาจจะครองโลกเลยก็ได้
<laughs>
แบบอยู่ดีๆสร้างปืน เอ็ม สิบ สี่ ปัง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 
เดี๋ยวมีภาพหนึ่งให้น้องพีทดูให้น้องแพทดูนะครับ น้องแพทบอกว่า เอ ไอ ยังเดินไม่ได้ใช่ไหมครับ เมื่อก่อนเนี่ยในโรงงานผลิตรถยนต์เนี่ยเขาจะมี เอ ไอ ที่เป็นแขนกลใช่ไหมเป็นแขนใหญ่ๆปักอยู่กับที่นะตั้งอยู่กับที่แล้วก็สายพานต้องไหลผ่านมา
อ๋อ
อ่าสายพานไหลผ่านมาแล้ว เอ ไอ ก็จะหยิบนู่นนั่นไอหุ่นยนต์พวกนี้จะหยิบนู่นนี่นั่นมาประกอบรถใช่ไหม
ใช่
ล่าสุดโรงงาน บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับถอดเอาไอ้แขนกลที่ปักอยู่กับพื้นออกหมดเลยแล้วเปลี่ยน
ฮะ
robot เป็นแบบเหมือนคนแทนสายการผลิตไม่ต้องเดินครับไม่ต้องไหลไม่ต้องใส่สายพานรถเนี่ยประกอบอยู่กับที่หุ่นยนต์เดินมาเลยหยิบอะไหล่แล้วก็ไปใส่แล้วก็ขันน็อตเหมือนคนเลย
น่ากลัว
<laughs> ถามว่าพนักงานประกอบรถยนต์ตกงานไหมครับ
ตกงาน
ตกงานครับ <laughs> นี่ไง คน เอ ไอ จะมาแทนคนไหมมันมาแล้ว
เอไอนี่
หลายคนจะกังวลเช่นนี้นะครับแต่ต้องบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ปรับตัวได้ดีมากๆนะครับต่อให้เราสร้าง เอ ไอ ขึ้นมาเพื่อให้ทำงานแทนเราแล้วเราอาจจะตกงานในบางส่วนในบางภาคส่วนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะพัฒนาเป็น คนที่มีความสามารถสูงกว่านั้นแล้วทำงานรับผิดชอบมากกว่านั้น จากการที่เราจะไปนั่งทำงานเองเราอาจจะเป็นคนที่ควบคุม เอ ไอ ก็ได้เพราะฉะนั้น หลายคนก็เริ่มตั้งคำถามแล้วครับว่าถ้า เอ ไอ จะมาแทนที่คนคนจะไปทำงานตรงไหนถ้า เอ ไอ มาแทนที่ศิลปินนักแต่งเพลงนักเขียนหนังสือ นัก <coughs> วาดรูป คนเหล่านั้นจะไปทำอะไรต่อแล้วผลงานที่เป็น เอ ไอ ในเมื่อมันได้มาง่ายๆมันจะต้องมีราคาที่ถูกกว่าหรือไม่
อืม
นี่คือสิ่งสำคัญครับที่เกิดขึ้นในโลกของเราปัจจุบันนี้ในยุคของ เอ ไอ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีโอ้จำได้แล้วพีท ชุด เอ ไอ ของพีทเนี่ยยังไม่จบยังเหลืออีกหนึ่งตอน เป็น เอ ไอ ยุคใหม่ของ เอ ไอ Phone ยังไม่จบ
อ๋อ
Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่
อ๋อ
ยังมีอีกบอกบอกคุณผู้ชมเลยเลยยังไม่จบนะครับ
ยังไม่จบนะครับมีอีกตอนหนึ่งครับเอไอ
ยังเหลืออีกตอนหนึ่งนะครับโอเคโอเควันนี้หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับเอ
ครับ
ไอ ในปัจจุบันนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันช่วงที่สามนะครับช่วง
การ
ระวังภัยไซ
ระวังภัย
ใส่
เบอร์
ไซเบอร์
ระวังภัยไซเบอร์ ช่วงที่สามของรายการครับระวังภัยไซเบอร์วันนี้จะพาไปชมเคสเคสหนึ่งนะครับแม้กระทั่งบริษัทการเงินยักษ์ใหญ่ระดับโลกก็ยังโดนหลอกลวงได้
อืม
ฟังแล้วน่าแปลกใจไหมบริษัทการเงินยักษ์ใหญ่เจ้าหน้าที่ระดับสูงคนมีความรู้ทำงานแบบบริษัทข้ามชาติ
อืม
คิดว่าคนเหล่านี้จะโดนหลอกได้ไหม
ไม่น่าได้
ไม่น่าได้ควรไม่ควรจะโดนหลอกนะครับเหตุการณ์นี้หลอกกันถึงสองร้อยล้านดอลลาร์ฮ่องกงหรือ ยี่สิบห้าจุดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐเกิดขึ้นกับบริษัทหนึ่งที่ฮ่องกงโดนหลอกโดยการที่ว่าเจ้าหน้าที่การเงินคนนี้นะครับเป็นเจ้าหน้าที่การเงินระดับสูงที่มีความที่มีอำนาจที่จะสามารถโอนเงินได้ โอนเงินจากบริษัทเนี่ยออกไปยังบัญชีไหนสั่งจ่ายอะไรก็ได้
อ๋อ อืม
มีอยู่วันหนึ่ง ประธานบริหารระดับสูงเลยอยู่อยู่ที่
สูงสุด
อยู่ที่ประเทศอังกฤษเป็นสาขาที่ประเทศอังกฤษ ทำวิดีโอคอลเอ้ยส่งอีเมลมาก่อนส่งอีเมลมาก่อนบอกว่า คุณเจ้าหน้าที่การเงิน บริษัทของเรากำลังมีโปรเจกต์ลับอยู่หนึ่งโปรเจกต์โปรเจกต์นี้ต้องใช้เงินทุนมหาศาล ประมาณยี่สิบห้าล้านดอลลาร์สหรัฐช่วยกรุณาจัดสรรเงินชุดนี้มาให้เราหน่อยได้ไหมอ่าเว็บแรกเจ้าหน้าที่การเงินระดับสูงบอก ส่งมาทางอีเมลแบบนี้ <laughs> มิจฉาชีพแน่นอนนะ
โกง
อ่ามิจฉาชีพแน่นอนก็ตอบกลับไปเลยครับเราไม่สามารถโอนเงินให้คุณได้เพราะคุณคือมิจฉาชีพ นะ ซี เอฟ โอ ตอบเมลกลับมาอันดับแรกคุณดูอีเมลผมก่อน อีเมลผมเนี่ยเป็นอีเมลของ ซี เอฟ โอ เลยนะ มันโกงอีเมลได้ด้วย แนบเนียนมาก โกงอีเมลเสร็จปั๊บถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องนี้นะครับเรามีขบวนการที่จะทำให้คุณเชื่อได้ โดยการ จัดประชุมเลยวิดีโอคอลประชุมแบบเห็นหน้าคุณจะได้รู้ว่าเราคือตัวจริงและเราไม่โกง อ่าก็นัดวันประชุมไว้เรียบร้อยโดยใส่ชื่อผู้ร่วมประชุมมาด้วย นะซึ่งชื่อผู้ร่วมประชุมอ่ะคือเพื่อนร่วมงานของเจ้าหน้าที่คนนั้นเลย คนนั้นก็เริ่มแบบเฮ้ย
อืม
หรือว่าเรื่องนี้มันจะเรื่องจริงอ่ะ
อืม
มันมีชื่อเพื่อนร่วมงานเข้ามาด้วยแล้วตำแหน่งถูกต้องหมดทุกอย่าง
โอ้ my god
อ่าแล้วถ้าเกิดวันนั้นเปิดประชุมขึ้นมาแล้วมีหน้า ซี เอฟ โอ คนนี้แล้วมีหน้าเพื่อนร่วมงานด้วย
อืม
อันนี้น่าจะจริงเลยนะพอถึงวันประชุมเปิด video conference ขึ้นมามีหน้าของ ซี เอฟ โอ คนนั้นนั่งอยู่ในนั้นจริงๆผมจะอธิบายให้ฟังว่าโปรเจกต์ลับนี้คือโปรเจกต์อะไรแล้วก็นั่งอยู่ข้างๆเพื่อนของคุณคุณจำเขาได้ไหม เจ้าหน้าที่คนนั้นน่ะฮ่านี่มันเรื่องจริงนี่หว่า ของจริงเลย ว่าไงครับคุณพอจะโอนเงินชุดนี้ให้เราได้หรือยังโอนเลย ยี่สิบห้าล้านดอลลาร์สหรัฐ
อืม ปรากฏโดนหลอก
อื
ใช้ เอ ไอ โหลดหน้า
ผลปรากฏเขาใช้เทคโนโลยี
ม
Deepfake
อื
ซึ่งเป็น Deepfake เวอร์ชันใหม่ล่าสุด
ม
ที่มันสมจริงยิ่งกว่าเดิมแถมโจรชุดนี้ทำการบ้านมาดีมาก คือต้องใช้เวลานานมากที่จะศึกษาว่าเจ้านายคนนี้คือใครใครเป็นคนทำโปรเจกต์ลับใครมีเงื่อนไขคือเงื่อนไขในการทำโปรเจกต์ลับเนี่ยมันจะต้องบอกว่าผมได้รับอนุญาตจากหน่วยงานนี้จากหน่วยงานนี้คือทุกสิ่งที่เขาอ้างเนี่ยมันเป็นจริงหมดเลย แสดงว่าไอ้จอมโจรที่มาหลอกเงินครั้งนี้มันทำการบ้านมาดีมากรู้แม้กระทั่งว่าคนที่เกี่ยวข้องคือคนนี้แล้วไม่ได้ deepfake แค่คนเดียว deepfake สามคน
โอ้โห
deepfake สามคนอยู่ในจอเดียวกันแล้วนั่งอยู่ด้วยกันแล้วก็ประชุมกับคนคนนั้นคนคนนั้นเรียกว่าแบบโดนหลอกแบบหมดไส้หมดพุงอ่ะคือเชื่อหมดใจไปเลยอ่ะ แบบทิ้งตัวไปเลยเอาไปเลย <laughs> เรียบร้อย
คือถ้าถ้าเป็นพีพี่โดนหลอกแน่นอน
ฮะ
ถ้าเป็นพีพี่ก็โดนหลอก
เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะครับในต่างประเทศ
อืม
เป็นสิ่งที่บอกว่า ทุกวันนี้ขบวนการหลอกลวงมันพัฒนาไปถึงขั้นไหนแล้วแล้วไม่ใช่แค่คนทั่วๆไปหรือคนที่ห่างไกลจากเทคโนโลยีเท่านั้นที่จะตกเป็นเหยื่อได้
ครับ
คนที่ทำงานในระดับมืออาชีพในระดับสูงคุณยังตกเป็นเหยื่อได้เลยเพราะว่าวิธีการหลอกมันซับซ้อนมากยิ่งขึ้นมันมีการเตรียมงานอย่างรัดกุมมากยิ่งขึ้นระวังภัยไซเบอร์วันนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยจากการหลอกไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับเอาไปต่อช่วงสกู๊ปพิเศษช่วงท้ายรายการช่วงคิดทัน
คิด ทัน
ไอ
ไอที
ไอที
ที
เราทำอะไรหล่นเนี่ย
อุ๊ย
คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเด็กผู้ชายต้องใส่เสื้อผ้าสีฟ้าและเด็กผู้หญิงต้องใส่เสื้อผ้าสีชมพู ในเรื่องของสีกับเด็กนั้นผ่านมาหลายยุคหลายสมัยเริ่มแรกเป็นความนิยมของชาวตะวันตกในอดีตนั้นเด็กๆจะสวมชุดเสื้อผ้าสีต่างๆหลากหลายเด็กหญิงเด็กชายสวมใส่เสื้อผ้าทั้งสีฟ้าและสีชมพูเท่าๆกันแต่เนื่องจากเด็กผู้ชายสมัยก่อนจะตัวเล็กสีแดงเป็นสีที่สะท้อนความแข็งแรงและความกล้าหาญแต่เนื่องจากเป็นชุดสำหรับเด็กจึงปรับลดความร้อนแรงลงมาเป็นสีชมพูส่วนสีฟ้าเป็นสีของความอ่อนโยนนุ่มนวลจึงน่าจะเหมาะกับเด็กผู้หญิงมากกว่าในอดีตที่ผ่านมามีบทความที่ชื่อ Pink or Blue เขียนลงในวารสารว่าสีชมพูเป็นสีแห่งความเด็ดเดี่ยวและแข็งแรงกว่าเหมาะสำหรับเด็กผู้ชายส่วนสีฟ้าหรือสีน้ำเงินดูบอบบางและอ่อนโยนจึงควรเป็นสีของผู้หญิงมากกว่าดังนั้นในอดีตจะเห็นผู้หญิงใส่สีน้ำเงินและผู้ชายสวมชุดสีชมพูทำงานในโรงงานในบ้านและทุกๆที่ในช่วงเวลานั้นแต่พอหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองความนิยมเรื่องสีก็เปลี่ยนไปอีกครั้งสีชมพูกลายเป็นสีของผู้หญิงทันทีเมื่อเดไวท์ดีไอเซนฮาวเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาและมามีไฮเซนฮาวสตรีหมายเลขหนึ่งในขณะนั้นก็สวมชุดสีชมพู ในวันที่สามีรับตำแหน่งด้วยเธอบอกว่าสีชมพูช่วยขับให้ผิวและดวงตาสีฟ้าของเธอสวยสะดุดตาผู้คนอีกทั้งยังเคยเปิดทำเนียบสีชมพูต้อนรับนักข่าวอีกด้วยซึ่งมามีเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งที่ได้รับความนิยมจากประชาชนเป็นอย่างมากจากกระแสนี้เองเป็นที่มาให้นักธุรกิจในยุคนั้นนำเรื่องสีฟ้าและสีชมพูมาแบ่งเพศเด็กชายเด็กหญิงอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้เองกระแสมาแรงมากกว่าเดิม เพราะแบรนด์ของเล่นของใช้เด็กหลายๆแบรนด์ก็ผลิตสินค้าโดยใช้สีเป็นตัวกำหนดเพศสำหรับเด็ก เช่นบาร์บี้และซุปเปอร์ฮีโร่ต่างๆ อย่างไรก็ตามค่านิยมที่เราคุ้นเคยกันเป็นปกติว่าผู้ชายต้องใช้สีฟ้า ผู้หญิงต้องใช้สีชมพู รวมกับกิจกรรมและความชอบต่างๆ ที่ถูกเหมารวมว่าเป็นของเพศใดเพศหนึ่งเท่านั้น อาจฟังดูเป็นเรื่องปกติ แต่ที่จริงแล้วการจำกัดกรอบของสีให้แก่ลูกน้อยนั้น นอกจากจะเป็นการจำกัดทางเลือกให้กับตัวเด็กแล้ว ยังให้โทษมากกว่าประโยชน์แก่ตัวเขาในอนาคตอีกด้วย ดังนั้นแล้วความชอบของเด็กนั้นไม่จำเป็นต้องมีกรอบสีมากำหนดเลย เราทุกคนมีอิสระที่จะทำในสิ่งที่ชอบโดยไม่ต้องปิดบัง และไม่ต้องคำนึงถึงว่าผู้หญิงผู้ชายเขาไม่ใช้ไม่ใส่สีนี้กันนี่นาสำหรับเด็กเล็กอาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องเพศลึกซึ้งนัก แต่ช่วงวัย ห้าถึงสิบ ขวบจะเริ่มเข้าใจบทบาทเพศชายเพศหญิงมากขึ้น และถึงตอนนั้นลูกอาจจะไม่ได้สนใจสีฟ้าหรือสีชมพูแล้ว เพราะโลกนี้ยังมีอีกหลายสีที่เขาอาจจะชื่นชอบ และไม่ว่าลูกจะชอบสีไหนอะไร ควรเป็นสิทธิ์ที่เขาได้เลือกเช่นเดียวกัน
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการ Smart Kids
สมาชิก
เด็กไฮเทค
เด็กไฮเทค
มาไฮเทคกับเราในสัปดาห์หน้านะครับ รายการนี้ยังคงนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจอีกต่อไป รายการนี้ผลิตโดย
ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา อยู่ถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ครับ
ยอดเยี่ยมครับ เรามีเว็บไซต์ด้วยครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี ครับ
ครับผม มี Facebook Page ด้วย
เอ่อ อี ที วี ใช่ไหมครับ
ครับผม โอเคครับงั้นพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
ติดตามครับ
วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วพอจะสร้างกล้องโทรทัศน์อวกาศอย่างฮับเบิลนะครับ ต้องใช้เวลาสร้างถึง ยี่สิบ ปี เพราะว่าใช้เงินทุนมหาศาล แล้วก็มีต้นทุนในการสร้างน้อยมาก แต่สุดท้ายก็สามารถสร้างได้สำเร็จนะครับ แล้วก็ขนส่งด้วยยานอวกาศขึ้นไป ไปสู่ชั้นวงโคจรของโลกได้
อืม
ในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้โหตอนนั้นพี่แพทยังไม่เกิดเลย
เก้าสิบเป๊ะๆเลย
พี่ พีทแพทยังไม่เกิดเลยพ่อยังเป็นเด็กๆอยู่เลยครับ
สองพัน
พี่อยากเห็น
ฮะ
พี่อยากเกิดตอนนั้นพอดีเป๊ะเลยพี่อยากเห็น
โอ้โห คนที่เกิดตอนนั้นก็ไม่ได้มีใครได้เห็นฮับเบิลเพราะว่าเขาใส่จรวดไปแล้วยิงขึ้นไป แล้วก็ไปปล่อยบนอวกาศไม่มีใครเคยเห็น มันก็เป็นคล้ายๆดาวเทียมนะดาวฮับเบิลเนี่ยก็เป็นคล้ายๆดาวเทียมแล้วก็มีกระจกสะท้อนแผ่นใหญ่ๆนะเอาไว้เอาไว้สะท้อนแสงจากจากดาวแล้วก็ยิงกลับเข้ามาเซ็นเซอร์รับภาพ
อ๋อ ใช่
หลังจากนั้นหลายๆบริษัทก็เริ่มทำ เอ ไอ ออกมาอย่าง Adobe อ่ะที่เขาทำ Photoshop อ่ะเขาก็เริ่มทำ
ครับ
เอ ไอ ประเภท Generative Generative คือ เอ ไอ ที่สามารถสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาได้
อ๋อ
สมมติถ่ายรูปแพทพีทมาหนึ่งรูปใช่ไหมฮะฉากหลังมันสุดแค่ด้านโน้นใช่ไหมแล้วเราอยากจะขยายฉากหลังออกไปอีกหน่อยนึงแต่เดิมเนี่ยเราทำไม่ได้
ครับ ใช่
แต่พอเรามี เอ ไอ Generative เราสามารถสร้างฉากหลังต่อไปได้
แบบจริงๆแบบเหมือนจริงเดะเลย
ใช่สมมติข้างหลังแพทพีทเป็นภูเขามันก็วาดภูเขาต่อออกไปได้ยืดออกไปได้
ใช่
อืมแล้วก็คล้าย
เออเป็นไงเจ๋งไหม
คล้ายๆ Photoshop
ที่ Photoshop ทำได้
นี่ไง Photoshop นี่แหละ
ก็คือเจ้าของ
Adobe นี่แหละ
เจ้าของ Photoshop เป็นคนทำ
ใช่ เอ ไอ Generative
เอ ไอ
ใช่
Generative
แต่จริงๆเนี่ยเทศกาลเนี่ย คนส่วนใหญ่จะอยู่ในสภาวะของความรื่นเริง
ก็คือดีใจ
อ่ะวันปีใหม่ วันฮาวันวันฮาโลวีนก็สนุกสนานกัน วันวาเลนไทน์คนโสดนี่โอ้โหเหงาใจสุดๆ เขาจะมาเลยนะ อยากมีคู่คลิกลิงก์
โอ้โห ขอมีเพื่อนดีกว่า
ใช่ไหม คือ
แอปบอกขอมีเพื่อนดีกว่า
มันมาตรงช่วงจังหวะและเวลาพอดี วันปีใหม่ก็ทุกคนอยากจะมีของขวัญอยากจะมีชีวิตใหม่ วันตรุษจีนอยากจะได้อั่งเปา
แย่
วันสงกรานต์อยากจะสาดน้ำเขาจะมาด้วยเรื่องนั้นเลย
อยากได้ปืนฉีดน้ำใหม่
แล้วมันจะมาบนความต้องการของคนแล้วทำให้คนรู้สึกว่า โอ้ นี่แหละ เรากำลังขาดสิ่งนี้อยู่ ถ้ามันมาได้ก็ดี เติมเต็มชีวิตเราเราก็คลิกเข้าไปเลย คนเราจะโดนหลอกก็ตอนโดนหลอกในช่วงเวลาที่เราสบายใจที่สุดนี่แหละ